สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นุกมีรถสวยๆ มารีวิวกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เลือกเป็นคันนี้เลย มารีวิวให้พี่ๆดูกันเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูออโต้เน้นสีขาวอยู่วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ ในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย สภาพสวยเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยนะคะว่าคันนี้ออปชั่นรายละเอียดตัวรถลูกค้าได้อะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากหน้าหน้าตัวรถเลย คันนี้ตัว E Plus นะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมแบบนี้เลย กระจังหน้าสีดำเงา ตัดด้วยขอบโครเมียมโฉมหน้าหล่อนะคะ มาพร้อม ไฟตัดหมอกคู่หน้าสีเดิมโรงงานแน่นอน การันตีรถสวยโครงสร้างเดิมบอดี้รถเดิมไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาอย่างแน่นอน ตรวจเช็คประวัติได้เลย อันนี้ก็สีเดิมโรงงานนะคะ ได้เกียร์ออโต้ไปด้วย มาพร้อมแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะคะ คันนี้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ สเปคเดียวกับตัวรถ แต่ว่าถ้ายางยางน่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ เอ่อต้องแก้ไขให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ นี่แจ้งก่อนเลย นี่รถรถคันไหนนะคะ ที่ต้องเก็บรายละเอียดริ้วรอย เก็บงานนะคะ ก็จะแจ้งลูกค้าตามตรงอยู่แล้วนะคะ มาพร้อม กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้า เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย โลโก้รถต่างๆมาครบหมดนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วนะคะ รอบคันคันนี้ ติดฟิล์มมาพร้อมเลย กระจกเดิมทุกบานโลโก้รถเนี่ยมาครบหมดนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบหมดเลย นะคะไม่มี เอ่อเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย เดี๋ยวหนูเปิดเลขไมล์ให้ดูนะคะ คันนี้นะคะไมล์วิ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะคะ ภายในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำไมล์แสนเจ็ดไม่มีปัญหานะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ เพราะว่า Revo นะคะ รถคันนี้เข้าศูนย์ตามระยะพี่เช็คประวัติได้เลยนะคะ รถสวยประวัติดี เบาะผ้านะคะ เบาะเดิมแท้โรงงาน เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ รถสวยรถไม่ช้ำ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำมาพร้อมเกียร์ออโต้ แอร์ปรับอนาล็อก มีหน้าจอมาให้พร้อมนะคะ จอเดิมแท้โรงงานของโตโยต้าเลย ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ นี่เลย เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้นะคะ คอนโซลรถไม่ช้ำนะคะ สภาพรถดีมากคันนี้ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกก็ปรับไฟฟ้า หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคะ นี่ รถสวยภายในกว้างนั่งสบายแน่นอนนะคะ รอยเมคอาร์ตขอบประตูมาครบเห็นชัดเจน เบาะผ้านะคะ ไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ต่างจังหวัดจัดได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นุกส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านได้เลยนะคะ จัดง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน ถ้าลูกค้าถือเอกสารมาครบนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ออกรถ สองพัน บาท ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับโปรนี้นะคะ นี่โลโก้รถนะคะ มาครบหมดนะคะ Hilux Revo นะคะ ตัว E Plus นะคะ โลโก้รถมาครบหมด มีในส่วนของกล้องถอยด้วยนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ แล้วก็ แม็กไลเนอร์นะคะ คันนี้มีมาให้พร้อมเลย ดูจากการใช้งานลูกค้าดูได้เลยนะคะ รถแบบรอยขีดข่วนริ้วรอยต่างๆของแม็กไลเนอร์เนี่ย มองแทบไม่เห็นเลย รถไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะคะ การันตีรถสวยสภาพดีนะคะ ขับดีแน่นอน ออปชั่นก็ครบนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ พี่ๆไม่ต้องใช้เงินก้อนในการออกรถเลยนะคะ ของเรา ถ้าลูกค้าเอกสารมาครบเครดิตไม่ติดนะคะ ก็ จัด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จัดยอดเต็มได้เลยนะคะ มีธนาคารและ ลิสซิ่ง รองรับทุกสถาบันการเงินนะคะ ลูกค้า สนใจสอบถามได้เลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษตั้งแต่ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ อันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีดาว สภาพสวยๆเลย มาดูรถจริงแล้วก็ทดลองขับได้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้กันเลยค่ะ รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้รถสภาพสวยแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เครื่องเดิมน็อตไม่มีขยับคานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ จุดมาร์กสีจากโรงงานเนี่ยมาครบหมดนะคะ นี่รอยมาร์กสีโรงงานมาครบตามหัวน็อตเครื่องเนี่ยไม่มีขยับเลยไม่มีรอยโดนไขอะไรทั้งสิ้นนะคะ เครื่องเดิมไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน ตรวจเช็คประวัติได้เลยนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะรอยมาร์กสีโรงงานมาครบหมดเครื่องเดิมสภาพสวยๆเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะรอยเมคอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อนมาครบนะคะ รอยเมคอาร์ตเห็นชัดเจนสติกเกอร์จากโรงงานมาครบหมดนะคะ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับตาปั๊มโตต้ามาครบหมดนะคะมีระบบ เอ บี เอส มาพร้อม เครื่องน็อตไม่มีขยับเลยอันนี้ซูมให้ดูเห็นเห็นเลย สภาพสวยขับดีมากนะคะ รถสวยเกรด เอ แน่นอนฟรีดาวไปอีกนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ สี่ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ราคานะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ หรือเบอร์สำรอง ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง โทรได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะคะ ถ้าลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหนเรื่องการจัดไฟแนนซ์เอกสาร เอ่อไม่พร้อมหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ ปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ต่างจังหวัดเนี่ยจัดง่ายมากนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดมาซื้อรถกับนุกเยอะมากนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นรถเอ่อรถสวยเกรด เอ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ dealer เราเนี่ย เป็น dealer ใหญ่ มีธนาคารรองรับ และเอ่อและลิสซิ่งเนี่ยทุกสถาบันการเงินเลย เรื่องการขอสินเชื่อเนี่ยจะง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เวลาคุยเคสหรือขอสินเชื่อเนี่ยจะง่ายมากๆเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มด้วยนะคะ ยอดล้นๆเลย สนใจยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลา มีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ ในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้นุกก็ขอฝากรถ สวยๆนะคะสำหรับคันนี้ไว้ด้วยนะคะ หรืออยากเอ่อเข้าไปดูรถคันอื่นๆที่มีในร้านสามารถเข้าไปกดติดตามได้ในแฟนเพจ Facebook ของนุกได้เลยนะคะ นุกลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วย คลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ